สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BikeVibe แหล่งรวมข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ รีวิวรถจักรยานยนต์ทุกสไตล์สำหรับสายสองล้อทุกคนที่รักความเร็วและการเดินทาง ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BikeVibe ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆที่เรานำเสนอสำหรับวันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งตำนานสายแรลลี่ที่ได้รับการอัปเกรดโฉมใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า กับเจ้ายามาฮ่าเทเนเร่เจ็ดร้อย Rally สองพันยี่สิบห้า รุ่นพิเศษที่ออกมาเพื่อตอบโจทย์คนรักการขี่ทางฝุ่นและการผจญภัยแบบสมบุกสมบันของจริงยามาฮ่าเทเนเร่เจ็ดร้อย Rally เป็นรถแอดเวนเจอร์ที่ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ จากสนามดาก้าแรลลี่มาอย่างเต็มขั้นโดยในเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า นี้มีการปรับดีไซน์ให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเพื่อเสริมสมรรถนะในการขับขี่ทั้งบนทางเรียบและทางออฟโรด มองจากภายนอกสิ่งแรกที่สะดุดตาเลยก็คือชุดสีใหม่ที่ได้แรงบันดาลใจจากทีมแข่งยามาฮ่าในอดีตใช้โทนสีฟ้าขาวตัดกับแถบสีเหลืองและสีดำดูสวยงามและโดดเด่นแบบสายแรลลี่ยุค แปดสิบ เอส ไฟหน้าก็ยังคงเอกลักษณ์เดิมด้วยไฟเลดสี่ดวงแบบโปรเจคเตอร์ที่จัดวางตำแหน่งในแนวตั้งเพิ่มความสว่างและวิสัยทัศน์ในการขับขี่ยามค่ำคืนได้อย่างยอดเยี่ยม ชุดแฟริงด้านข้างออกแบบใหม่ให้แคบลงเพื่อช่วยในการควบคุมรถเวลาเดินทางในเส้นทางแคบๆหรือทางดินที่สมบุกสมบันด้านหน้าติดตั้งชิลบังลมแบบปรับระดับได้เพิ่มความสะดวกเวลาขี่ทางไกลระบบกันสะเทือนถือเป็นจุดเด่นของเทเนเร่เจ็ดร้อย Rally เลยก็ว่าได้โดยโช้คหน้าแบบ upside down ขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตรของ เค วาย บี ระยะยุบ สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร และโช้คหลังโมโนช็อคปรับพอ preload และ rebound ได้ระยะยุบ สองร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ให้การตอบสนองที่ยอดเยี่ยมทั้งการกระโดดเนินและลุยเส้นทางโหดๆเฟรมยังคงใช้เฟรมเหล็กกล่องที่แข็งแรงทนทานออกแบบให้รองรับน้ำหนักและแรงกระแทกจากการขับขี่แบบแอดเวนเจอร์เต็มรูปแบบ ด้านเครื่องยนต์ยังคงใช้ขุมพลัง ซี พี สอง ขนาด หกร้อยแปดสิบเก้า ซีซี สอง สูบเรียง ดี โอ เอช ซี แปด วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุด เจ็ดสิบสามจุดสี่ แรงม้าที่ เก้าพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด หกสิบแปด นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีส่งกำลังด้วยเกียร์ หก สปีดพร้อมระบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้นและลดแรงกระแทกเวลา change เกียร์ลง ระบบเบรกหน้าดิสเบรกคู่ขนาด สองร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์แบบ radial mount และเบรกหลังดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร มาพร้อมระบบ เอ บี เอส ที่สามารถปิดได้เวลาใช้งานทางฝุ่นหรือเส้นทางแรลลี่ ระบบ Traction Control ที่สามารถปรับระดับได้ สาม ระดับและเลือกปิดได้ตามสถานการณ์ช่วยให้การควบคุมรถมั่นคงมากขึ้นในเส้นทางที่ลื่นหรือทางทราย หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วแสดงข้อมูลครบครันทั้งมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันระยะทางเกียร์ที่ใช้อยู่อุณหภูมิและยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Yamaha MyRide เพื่อดูข้อมูลการเดินทางและแจ้งเตือนต่างๆได้อีกด้วยเบาะนั่งเป็นเบาะตอนเดียวยกสูงแบบ flat seat ออกแบบให้ขี่ได้สะดวกทั้งยืนและนั่งในเส้นทางออฟโรดความสูงเบาะอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ใครที่สูงน้อยอาจต้องลองนั่งก่อนตัดสินใจนะครับ ถังน้ำมันความจุ สิบหก ลิตรรองรับการเดินทางไกลแบบไม่ต้องเติมบ่อยๆ ล้อเป็นแบบซี่ลวดขนาดล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด นิ้วหลัง สิบแปด นิ้วรัดด้วยยาง Pirelli Scorpion Rally เอส ที อาร์ ที่เหมาะกับทั้งทางดำและทางฝุ่น น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ สองร้อยห้า กิโลกรัมแบบพร้อมใช้งานอาจดูเยอะไปนิดสำหรับสายเอนดูโรแต่แลกมากับความเสถียรและความแข็งแกร่งในการเดินทางจริง ด้านราคา Yamaha Tenere เจ็ดร้อย Rally สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาจำหน่ายในไทยอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับสายแอดเวนเจอร์ที่ต้องการรถพร้อมลุย อุปกรณ์ครบเทคโนโลยีทันสมัยและดีไซน์ในสไตล์ดาการ์แรลลี่ของแท้ใครที่สนใจตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วที่ Yamaha Rider Club ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ แถมยังมีชุดแต่งแรลลี่แพ็คให้เลือกเพิ่มความโหดทั้งการ์ดแฮนด์การ์ดเครื่องปลายท่อไทเทเนียมและบาร์ยึดอุปกรณ์เสริมอีกเพียบ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหารถแอดเวนเจอร์ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ สมรรถนะและความทนทานสำหรับเดินทางไกลเส้นทางธรรมชาติผมว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน และถ้าใครได้ลองขี่เจ้านี่บอกเลยว่า feeling มันได้อารมณ์เหมือนอยู่ในสนามแรลลี่ของจริง ใครเคยลองตัวเก่าแล้วมาคอมเมนต์กันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง หรือใครเพิ่งเคยเห็นเจ้านี่เป็นครั้งแรก รู้สึกยังไงกับดีไซน์และราคาของมัน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BikeVibe ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และข่าวสารสายสองล้อจากทั่วทุกมุมโลก สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ